สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ใหม่ก็จะพามาทำยำหัวปลีนะคะทุกคนค่ะเมนูวัตถุดิบวันนี้ก็มีหัวปลีนะคะแล้วก็มีมะนาวสดๆจากต้นที่บ้านนะคะทุกคนเครื่องปรุงวันนี้นะคะก็จะมีมะนาวใบมะกรูดหอมแดงซอยพริกสดนะคะแล้วก็มีปลาป่นนะคะที่ใหม่ตำเอาไว้แล้วนะคะทุกคนค่ะซึ่งแบบมันเป็นยำแบบบ้านๆตามภาษาใหม่อะเนาะทุกคนแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็คือปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะทุกคนค่ะหัวปลีนะคะใหม่ก็ได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นนะคะทุกคนค่ะแล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือนะคะเพื่อไม่ให้หัวปลีของเรามีสีดำคล้ำนั่นเองค่ะทุกคนเป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะคะทุกคนค่ะสามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะทุกคนโอเคเรามาเริ่มยำกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนก็นำหัวปลีนะคะใส่ลงมาเลยค่ะทุกคนค่ะใครชอบเยอะก็ใส่เยอะใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็นพริกหอมแดงซอยใบมะกรูดซอยแล้วก็ปลาป่นที่เราตำไว้นะคะแล้วตามด้วยน้ำปลาจ้ะทุกคนจ้ะคือใครชอบรสไหนก็ปรุงตามนั้นได้เลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ตามด้วยผงนัวชูรสชูใจซึ่งมันต้องมีใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะแบบว่าตัดความให้มันมีความหวานกลมกล่อมตบท้ายด้วยการเพิ่มความเปรี้ยวนะคะด้วยมะนาวสดๆจากต้นที่บ้านเธอใครชอบเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะตอนท้ายก็คือยังคนไม่เข้ากันใหม่ก็คือขยำขยำให้มันเข้ากันก็จะได้แบบนี้เลยค่ะเป็นยำหัวปลีที่แบบน่ากินมากๆแล้วก็ไม่อ้วนด้วยค่ะทุกคนยังไงเพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะคะแบบมีหัวปลีสดๆไม่รู้จะทำอะไรก็ลองทำยำหัวปลีดูค่ะรับรองอร่อยแน่นอนจ้า